สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันใน map
Grow a Garden.
<laughs> ทีนี้รับรองนะคะว่าอ่านถูกแน่นอนนะคะทุกคนเพราะว่าหนูไม่ใช่คนอ่านเองนะคะ <laughs> มาทุกคนคอนเทนต์ของเราในวันนี้ก็คือสายฟรีอย่างหนูนะคะทุกคนมันจะได้สิ่งนี้หรือเปล่า คะนี่ทานตะวันมัน ศูนย์จุดห้า เปอร์นะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหนูจะได้อะไรบ้างนะแล้ววันนี้นะคะหนึ่งร้อยสองอันของแพ็คนะคะหนูจะได้ sunflower กี่อันหรือหนูจะไม่ได้เลยทุกคนมานะตั้งร้อยชิ้นเลยนะเว้ยจะไม่ได้เลยเหรอเริ่มแล้วนะปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย lilac ก็สวยอยู่นะทุกคนใช่ปะ อืมเอาล่ะต่อไป lilac แล้วทุกคน lilac แล้ว sunflower มาไหม foxglove มานะคะเฮ้ยไม่เอานะ ไม่จริงใช่ไหมเฮ้ยโอ้ นึกว่าจะออกของดีทุกคนไม่เลยไม่เลยสักนิดอันนี้อันที่เก้าสิบห้าแล้วมา pink lily โอ้ยสวยอยู่นะเนี่ย เอาล่ะ เฮ้ยเอ้ยทุกคนหนูสังหรณ์ใจไม่ดี <laughs> เราจะสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอุ้ย purple dahlia เฮ้ยอันนี้หนูก็อยากได้นะคะ purple มันสีม่วงใช่ไหมล่ะ มาอีกสักอันไหม lilac ก็ดี lilac ก็ดี เอาล่ะหนูขอ sunflower ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ได้ป่ะไม่เอาอันนี้อ่ะ ดอกกุหลาบเป็นอันที่หนูไม่อยากได้มากที่สุดแล้วนะคะทุกคน เกลือ ทุกคน ยิ่งพูดยิ่งมารัวๆจริงๆแล้วหนูอยากได้ดอกกุหลาบมากเลยนะคะหนูไม่ได้อยากได้หรอกนะ เปิดพ่อดาเลียผ่าน หนูไม่ได้อยากได้หรอกนะคะ sunflower sunflower ศูนย์จุดห้า ค่ะ อ้า เฉียดนิดเดียว sunflower ไม่ได้อยากได้เลยสักนิดไม่ได้อยากได้เลยสักนิดไม่ได้อยากได้เลยสักนิดมันจะมาไหมทุกคนถ้าเกิดเราแบบว่าเล่นตัวแบบนี้นะคะทุกคน เฮ้ยจะไม่มาจริงดิ อันนี้แปดสิบสามแล้วนะแปดสิบสามแล้วนะ ไม่มีแม้กระทั่งโผล่มาข้างในอ่ะทุกคนเฮ้ย จี เอ็ม ใส่ลงไปจริงปะเนี่ย ทุกคนช่วยหนูดูซิว่าแบบมันมีโผล่มาบ้างไหมอ่ะ Sunflower ศูนย์จุดห้า ในเนี้ย โอ้ยทุกคนหนูกุหลาบรัวๆเลยอ่ะทุกคนตอนนี้หนูกุหลาบรัวๆเลย ไม่จริง เฮ้ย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 ติดกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ล็อกผลหรือเปล่าเนี่ยมันล็อกผลปะเนี่ย foxglove foxglove โอเคก็ได้อยู่แหละ fox สีม่วงมันสีม่วงนะทุกคนนะ ฮึ ฮึบ อ้า เฮ้ยทุกคน ความพยายามของหนู ที่หนูสาดองเอาไว้ นี่คือผลประกอบการของมันสินะ เจ็บ
好艳艳。
อ่าหญิงสาวผู้ถูกล็อกให้ได้ดอกกุหลาบ หนึ่งสองสามสี่ห้า พระเจ้า เรียงกันเป็นเต้าเลยนะหนูก็รู้ว่ามัน common เว้ยแต่ก็ไม่ต้องออกมาบ่อยก็ได้มั้ง ทุกคนหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในร้อยหนึ่งคุณมันคนต้องมีสักอันหนึ่งนะทุกคนนะใช่ไหมโอเคไลแลกมาก็สวยอยู่ทุกคน จ้า Pink Lily โอเค mythical เริ่มมาแล้วทุกคน mythical เริ่มมาละ mythical เริ่มมาละทุกคนนะ ไหนดูซิ เอ้ยไม่ต้องมาก็ได้เอาดีพี่ชาย ชับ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 อะไรแหลก ทุกคนแบบใครมีตาเร็วๆบ้างเคยเห็นว่ามันแบบว่ามันผ่านตาบ้างหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันผ่านใช่ปะ ใช่ไหม เฮ้ยแต่ทำไมไม่ได้อ่ะมันไม่ได้หรือเปล่า เกลือไม่โยนเลยนี่อ้า ดอกกุหลาบอีกแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบ เฮ้ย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 ไม่ถูกต้องนะเนี่ยไม่ถูกต้องนะเนี่ย ปั๊บ หรือหนูลองไปยืนบนหัวราชินีผึ้งไหมทุกคนเผื่อแบบว่าเราลองแบบว่าใช้ทริคบ้างอะปึ๊บ จงออกมาซะเผื่อ position การยืนหนูมันไม่ค่อยดีไงทุกคนใช่ปะ <laughs> ไม่น่าเกี่ยวอันนี้น่าจะเป็นที่ดวงล้วนๆละโอ้ย fuck off ก็นั่งก็ก็ดีกว่าก็ดีกว่า common ขึ้นมานิดนึงก็ดีกว่าดอกกุหลาบขึ้นมาแค่นิดเดียวเท่านั้น <laughs> มันมาอีกแล้วทุกคนมันมาอีกแล้วฝันร้ายดอกกุหลาบของหนูอะ <laughs> ทุกคนดูมันดิ ครึ่งทางแล้วทุกคนตอนนี้มันหนูกำลังเข้าสู่ช่วงเฟสที่ห้าสิบแล้วทุกคน ชึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้สีเหลืองผ่านแวบตาแวบๆทุกคนแล้วก็ผ่านไปนั่นแหละทุกคนอืมมันโดนล็อกมาแล้วเว้ยว่าหนูแม่งได้สีแดงเลยทุกคนเป็นไงล่ะ ทานตะวันก็สีแดงได้นะทานตะวันแดงอะทานตะวันดิสโก้ ไม่ อีกแล้วเหรอ พอได้แล้วกับดอกกุหลาบไม่เอา โอเคอะไรแหละเฮ้ยเฮ้ยเริ่มติดเริ่มติดของดีแล้วเริ่มติดของดีแล้วทุกคนปึ๊บปั๊บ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 โอเคหนูไม่คาดหวังเลยทุกคนไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเลยแหละโอเค มามามา เฮ้ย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  เอ้ยอ้า come on มองดูที่สิ ส่งไปแล้วนะทุกคน ร้อยหนึ่งมันจะไม่ออกจริงเหรอ ซื้อสักนิดนึงอ่ะมันจะไม่มีมาเลยเหรอ
A few moments later.
อ่าเราจะนับถอยหลังไปพร้อมกันนะคะ แพ็คที่ห้านะคะห้า ห้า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 อะไรเนี่ยทุกคน มาต่อไปแพ็คที่สี่นะคะแพ็คที่สี่ แพ็คที่สี่นะคะสี่แพ็คสุดท้ายของหนูและไลแลกนะ ต่อไปนะคะแพ็คที่สาม สามแล้วนะ ร้อยชิ้นนะ ดอกกุหลาบทุกคนแม่งหนูว่ามันได้ดอกกุหลาบล้วนแน่เลยทุกคนดูดิดูดูดวงของหนู เอ้ยสองได้ pink lily ก็สวยนะคะทุกคน ชิ้นสุดท้ายแล้วนะพวกเธออันนี้มันชิ้นสุดท้ายจากร้อยชิ้นของหนูแล้วนะ ไล่อันไม่ออกสักตัวเลยเหรอ หนูคุ้มข้างไปแล้วทุกคน sunflower เฮ้ยมันมีจริงปะเนี่ย rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอ้ยศูนย์จุดห้าทุกคนมันศูนย์จุดห้ามันออกยากมันก็ธรรมดาเนี่ยเนาะใช่ไหมล่ะเราต้องสุ่มในนี้จริงๆ ศูนย์จุดห้า เหมือนกันเหรอทุกคนเฮ้ยแต่มันก็มีอันนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคนถ้าเกิดสมมติเราสุ่มได้เนี่ยอันเนี้ยใช่ไหม อืม <laughs> เติม Robux แป๊บ อ่ะอีกสักสองอันแล้วกันทุกคนหนูยังไม่เชื่อว่ะดวงชะตาของหนู ดวงชะตาของหนูมันจะให้ อีกทำไมมันไม่อยู่เมื่อกี้วะ ไอ้ทุกคน เสียสติไปแล้วทุกคนเออมาเปิดไข่แก้เครียดแล้วกันนะทุกคนหนูแบบว่าฟักไข่ทิ้งเอาไว้นะก่อนหน้านี้หนูเปิดหนูได้แบบว่ามีน้ำผึ้งมานะคะทุกคนมาเปิดไข่แก้เครียดแล้วกันนะคะทุกคนอ่า มาเลยมาเลยผึ้งโง่ๆอ่ะมาเลยนะคะทุกคนอืม นี่ไงได้ผึ้งโง่จริง <laughs> อ่ะหนูเปิดบักเอกบ้างดีกว่าไหนดูซิหนูจะได้อะไรเอ่ย ออกมาซะอุ้ยได้มดนะมดก็ก็ดีอยู่ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยมดตัวน้อยมดตัวน้อยตัวนิดนะคะทุกคนอืมอะล่ะอันสุดท้ายนะคะไม่คาดหวังไม่ผิดหวังทุกคน พึบ ได้ผึ้งตัวเล็กตัวน้อยมานะคะทุกคนน่ารักไหมพอแล้วทุกคน หรือเราลองไหมลองไหนๆมันก็อุตส่าห์ขึ้นมาทั้งทีพันหก Robux นะคะหนูขอดูแป๊บนึงนะหนูไม่ได้เติม Robux ทิ้งเอาไว้นะเพราะหนูมั่นใจว่าในหนึ่งร้อยอันเนี่ยมันต้องออกสักอันละวะ <laughs> ไม่ออกเลยนะคะทุกคนมันไม่ออกให้หนูเลยนะอืม อ่าหนูต้องชาบักอะไรอ่ะต้องแปดร้อยใช่ไหมต้องเติมแปดร้อยบาทนะทุกคนเฮ้ยหรือเราจะลองดีไหมทุกคนทุกคนว่าให้หนูลองดีปะให้หนูเติมไหมลองสักสิบแพ็คลองปะลองปะเอาล่ะนะคะ หนูเติมมาละประมาณ สองพัน Robux นะคะ มา ตอนนี้นะคะหนูจะเพิ่มอีกแพ็คหนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยวไปหาพื้นที่ยืนเปิดเปิดดีๆแล้วกัน พื้นที่เดิมเลยที่ฉันเกลือนะทุกคนภาพจำยังชัดเจนนะนี่นี่ยืนข้างคนที่มีดอกทานตะวันเลยทุกคนเดี๋ยวหนูสุ่มเลยเนี่ย พันหกร้อย Robux นะกับ Exotic Pack นะคะทุกคนหนูเอาแค่สิบอันพอนะคะเราจะไม่โลภมากนะคะหนูเปิดให้ทุกคนรู้ไว้นะคะว่ามันจะออกหรือเปล่านะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ออกของ Exotic Pack มันจะสูงกว่าเรามาดู Exotic Pack กันนะคะทุกคนพึบ เกลือยัน Exotic Pack อะทุกคนคิดดูดิ ดอกกุหลาบมาอีกแล้ว มันจะมีโอกาสได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะจะเป็นคล้ายๆแบบว่าดอกนีออนนะคะดอกนีออนบานค่ำนะทุกคนนะ แต่หนูได้ดอกกุหลาบนะคะทุกคนหนึ่งเปอร์เซ็นต์ rainbow pack ทุกคนมาแล้วว่า rainbow นึกว่าจะได้แบบว่า sunflower นะคะ sunflower sunflower rainbow อะไรอย่างนี้นะคะไม่มีหรอกนะคะทุกคน พี่ชายขอเกาะบุญด้วยดีขอเกาะบ้างได้ปะ ขอสักอันนึงอ่ะขอสักอันนึงอ่ะขอสักอันนึงได้ไหม ดอกกุหลาบ ห้าสุดท้าย อืมขอบคุณดอกกุหลาบอีกแล้ว เหรียญเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่า เหรียญเพิ่มขึ้นจริงใช่ไหมฟอกโกโอ้ภาพจำอย่างชัดเจนเท่าเดิมเลยนี่หว่า จึ๊บ โอเคฟอกโกบอีกแล้วนะคะทุกคน สองอันแล้วนะคะสองอันแล้ว ฟอกโกบเหมือนเดิมนะคะ อันสุดท้ายแล้วทุกคน อันสุดท้ายของหนูแล้วนะอันสุดท้ายจริงๆแล้วทุกคน พอแล้วทุกคนไม่ไหวแล้วเกลือเกินนะ ทั้ง Robux ทั้งของฟรีหนูสุ่มไปรวมๆเท่าไหร่แล้วเนี่ย น่าจะประมาณร้อยสิบสอง สิบสามได้นะทุกคนไม่ออกสักอันเลยนะออกแต่ดอกกุหลาบ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวทุกคนขอพักไปสุ่มไข่ดีกว่ามามามา มาทุกคนหนูมีไข่นะคะไหนๆก็เราสุ่มดอกไม้ไม่ได้แล้วเราก็มาสุ่มไข่กันเถอะนะคะทุกคน ไข่อยู่ไหนอ่ะ บี เอ็ก บี เอ็ก หนูมีสี่อันนะทุกคนปางวางไป น่าจะวางได้แค่นี้ใช่ไหมล่ะอย่าเอามาบังดีเดี๋ยวก็แย่งซะเลยเนี่ย มาทุกคน skip ไปเลย skip ไปเลยนะทุกคนนะ ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยว skip ให้มันหมดก่อนละกันนะทุกคนอะ สิ่งที่ฉันได้เต้นเต้น เกิดออกมาซะเจ้าผึ้งตัวเล็กตัวน้อย เออ ผึ้งมาแล้วหนึ่ง ผึ้งมาแล้วสอง ราชินีผึ้งต้องมาแล้วป่ะ ผึ้งมาแล้วสาม ใช่ค่ะทุกคนอาณาจักรผึ้งจะไม่มีผึ้งได้ยังไง อาณาจักรผึ้งต้องมีราชินีผึ้งด้วยสิโว้ยนะคะทุกคน อ่ะไข่อีกใบหนึ่งหนูมีไข่อะไรนะไข่แมลงใช่ไหม หนูไม่คาดหวังว่าหนูจะได้แมงปออีกตัวหรอกนะคะทุกคนไป อ่ะหนูเปิดพร้อมกันเลยละกัน ออกมา ผึ้งโอ้ย หนูได้ผึ้งกับหนอนมาทุกคน โชคดีนะอย่างน้อยหนูก็ยังมีแมลงปอทองที่ผู้ติดตามหนูให้มา หนูไปหาขโมยสวนคนอื่นแก้เครียดดีกว่าว่ะทุกคน นี่ไงทุกคนสวนนี้อ่ะทุกคนเห็นปะ มันมีแบบว่าทานตะวันที่หนูอยากได้ด้วยเว้ยทุกคน ขอเข้าไปดูหน่อยสิไอ้นี่มันจะดวงดีเกินไปแล้วนะหน้ามันไส้ว่ะทุกคนนี่ดูสิทานตะวันดูดูดู ดูทานตะวันดอกนี้สิคะทุกคนเห็นนั่นหรือเปล่า เราก็อยากมีทานตะวันบ้างในนี้มีใครมีทานตะวันบ้างไหมไม่มีใช่ไหมล่ะ ปึ๊บ หนูรีบฉีกดีกว่าทุกคน ขอดูดิทุกคนทานตะวันที่หนูได้มาอยู่ไหนนะเต้นเต้นทานตะวันของหนูทุกคนทุกคนหนูได้ทานตะวันมาเป็นไงสวยป้า ต้นทานตะวันทุกคนหนูเป็นต้นทานตะวันนี่เป็นไงเหมือนป้าเหมือนเลยทุกคนนี่มันต้นทานตะวันชัดๆ เป็นไงคะทุกคนของหนูเป็นต้นทานตะวันยักษ์ด้วยนะคะ แบบว่านี่มีเมล็ดทานตะวันแบบว่าหยดติ๋งๆด้วยนะคะ สวยหรือเปล่า ได้มาจากไหนขอสอบถาม หนูได้มาจากเอ่อการสุ่มไงคะทุกคนหนูสุ่มตั้งร้อยกว่าแพ็คมันไม่ออกมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะพวกเธอ ใช่ไหมคะ ต้องทำบุญเท่าไหร่ถึงได้ต้นทานตะวันแบบพี่ซายุคะใช้ สามสิบเจ็ด Robux เท่านั้นนะคะ